คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า มีบางร้านในปอยเปตที่ถ้าคุณถือเงินบาทเข้าไป เขาจะยิ้มให้คุณกว้างกว่าคนที่ถือดอลลาร์ซะอีก ใช่ครับ ในประเทศที่เคยใช้เรียวเป็นเงินหลัก แต่สุดท้ายต้องพึ่งพาดอลลาร์ วันนี้กลับค่อยๆ ซบไหล่เงินบาทของไทยเงียบๆ โดยไม่มีคำสั่งจากรัฐบาล ไม่มีนโยบายระดับชาติ ไม่มีเอกสารราชการใดๆ รับรอง แต่เงินบาทเดินเข้าประเทศกัมพูชาอย่างมั่นคง และฝังตัวในชีวิตของคนชายแดนอย่างแนบเนียน มันเริ่มจากจุดเล็กๆ คนค้าขายอยากได้เงินบาท เพราะเวลานำเข้าสินค้าจากฝั่งไทย เขาจะไม่ต้องแปลงค่าเงิน ร้านขายของใช้จ่ายเป็นเงินบาทได้เลย ไม่ต้องเสี่ยงกับเรทแลกเปลี่ยน ไม่ต้องกังวลว่าเรียวจะตกอีกกี่รอบ แล้วรู้ไหมครับว่า พอเวลาผ่านไป ผู้ซื้อก็เริ่มเข้าใจว่า ถ้าจ่ายเงินบาท เขาจะได้ส่วนลดมากกว่า เขาจะได้บริการดีกว่า หรือบางทีได้ของก่อนคนอื่น และนั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นของพฤติกรรมใหม่ คนกัมพูชาเริ่มพกเงินบาทติดตัว เริ่มเก็บเงินบาทไว้ในกระเป๋า เริ่มขอรับค่าแรงเป็นเงินบาท แม้กระทั่งพ่อแม่บางคน เริ่มสอนลูกให้รู้จักนับเงินบาทมากกว่าเงินของตนเอง คุณผู้ฟังลองคิดตามดูนะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในประเทศของเราที่คนในประเทศใช้เงินของประเทศเพื่อนบ้านมากกว่าเงินของตนเอง คุณจะรู้สึกยังไง ใช่ครับ มันคือความเจ็บปวดที่ไม่มีใครพูด เพราะมันไม่ใช่การเสียแผ่นดิน แต่มันคือการเสียความมั่นใจในรากฐานของประเทศ ธนาคารกลางกัมพูชาอาจยังพิมพ์ธนบัตรออกมา รัฐบาลอาจยังประกาศให้เรียวเป็นเงินหลัก แต่ในตลาดจริง ๆ เงินบาทของไทยต่างหากที่ควบคุมทุกอย่าง สินค้าอุปโภคบริโภค อาหาร เครื่องดื่ม เสื้อผ้า เครื่องมือ แม้กระทั่งการผ่อนรถมอเตอร์ไซค์ทั้งหมดผูกกับเงินบาท แล้วคุณผู้ฟังคิดว่าเกิดอะไรขึ้นในใจของคนกัมพูชา เมื่อวันหนึ่งพวกเขารู้สึกว่า การถือเงินของตัวเองไม่มีค่า ไม่มีพลัง และไม่มีอนาคต มันไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจครับ แต่มันกระทบถึงจิตใจ ความภาคภูมิใจ และความมั่นคงของคนทั้งชาติ แต่นี่แหละครับ คือความขัดแย้งที่ไม่มีเสียงระเบิด ไม่มีขบวนรถถัง ไม่มีทหาร แต่มันหนักแน่นกว่าทุกการรุกราน เงินบาทไม่ได้มาด้วยกำลัง แต่มาด้วยความเชื่อมั่น และการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน แล้วคุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า วันนี้มีบางครอบครัวในฝั่งปอยเป็ดที่ใช้เงินบาทเป็นทุนการศึกษาลูก ใช้เงินบาทซื้อทองเก็บไว้ และใช้เงินบาทชำระค่ารักษาพยาบาลเวลาเจ็บป่วย ไม่มีใครพูดออกมา แต่คนเหล่านี้เขารู้ดีว่าเงินบาทมั่นคงกว่าชีวิตพวกเขาเอง แล้วทีนี้คำถามใหญ่จึงเกิดขึ้น ประเทศไทยเรารู้ตัวไหมครับว่า เรากำลังกลายเป็นเสาหลักทางการเงินของอีกประเทศหนึ่ง โดยที่เราไม่ต้องใช้กฎหมายใด ๆ ไม่ต้องข้ามชายแดน ไม่ต้องใช้คำว่ายึดครอง สิ่งที่บาทไทยทำคือการยึดใจ การยึดความเชื่อ และกลายเป็นรากฐานใหม่ให้กับเศรษฐกิจท้องถิ่น คุณผู้ฟังลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าวันหนึ่งไทยประกาศจำกัดการใช้เงินบาทในชายแดน หรือธนาคารไทยหยุดให้บริการกับฝั่งกัมพูชา เศรษฐกิจของพื้นที่ชายแดนนั้นจะหยุดนิ่งทันทีในระดับรากหญ้า มันจะไม่มีคนมาซื้อของ มันจะไม่มีรถมารับส่งสินค้า จะไม่มีใครกล้าทำธุรกรรม เพราะกลไกทุกอย่างผูกกับเงินบาทจนถอนตัวไม่ทัน คุณอาจคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็ก แต่เมื่อเงินหนึ่งหน่วยกลายเป็นเสาหลักของระบบทั้งเมือง มันก็ไม่ใช่แค่เรื่องเงินอีกต่อไปแล้วครับ นี่แหละครับ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจริง โดยไม่มีคำสั่งจากใคร ไม่มีรัฐประหาร ไม่มีแถลงการณ์แต่เปลี่ยนวิถีชีวิตทั้งประเทศ เพียงเพราะเขาไม่ไว้ใจเงินของตัวเอง ประเทศไทยเรากำลังถูกมองว่าเป็นจุดที่มั่นคง คนชายแดนฝากความหวังไว้ที่เงินบาท พึ่งพาค่าเงินเราเหมือนหายใจเข้าออก คุณผู้ฟังครับ ถึงเวลาหรือยังที่เราต้องเข้าใจอิทธิพลของตัวเอง อิทธิพลที่ไม่ต้องใช้กำลัง อิทธิพลที่เปลี่ยนประเทศหนึ่งได้ทั้งประเทศ ผ่านเหรียญเล็กๆ ใบละ 20 ใบละ 50 ใบละ100ที่เราใช้ทุกวัน อย่าประมาทพลังของเงินบาท เพราะมันไม่ได้เป็นแค่เงินอีกต่อไปแล้วครับ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ในเมืองเสียมราฐที่เคยคึกคักด้วยนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก วันนี้ในตลาดหลายแห่ง คนท้องถิ่นกำลังใช้เงินบาทซื้อทองมากกว่าการใช้เงินของประเทศตัวเอง ฟังดูขัดกับสามัญสำนึกใช่ไหมครับ เพราะทองคำคือสิ่งที่คนใช้เก็บมูลค่า ไม่ว่าจะในสถานการณ์ไหน ทองคือที่พึ่งสุดท้าย แต่ในเสียมราฐ คนเลือกใช้เงินบาทเพื่อซื้อทอง ไม่ใช่เรียว ไม่ใช่ดอลลาร์ เพราะพวกเขาเชื่อว่าเงินบาทมั่นคงกว่าทุกอย่าง นี่คือสัญญาณบางอย่างที่แหลมคม เงียบ แต่เจ็บลึก และมันกำลังเกิดขึ้นจริง โดยที่ไม่มีใครกล้าพูดออกมา เมืองเสียมราฐคือหัวใจของการท่องเที่ยวในกัมพูชา มีวัด มีประวัติศาสตร์ มีนักเดินทาง มีเงินสะพัด และมีความหวัง แต่เบื้องหลังแสงไฟเหล่านั้น พ่อค้าแม่ขาย เจ้าของร้านทอง คนขายของในตลาด กลับต้องเผชิญกับคำถามใหญ่ที่ไม่มีคำตอบง่ายๆ จะเก็บเงินในรูปแบบไหนที่ไม่สูญค่า จะรับเงินอะไรจากลูกค้าที่ไม่ไว้ใจเรียวอีกต่อไป แล้วจะเอาตัวรอดอย่างไร ในประเทศที่คนไม่กล้าเก็บเงินตัวเอง คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า บางร้านในเสียมราฐ ถึงขั้นติดป้ายไว้หน้าร้านว่า รับเงินบาทเท่านั้น ไม่รับเรียว ใช่ครับ มันคือการประกาศจุดยืนแบบไม่เป็นทางการ แต่มันคือการกรีดร้องทางเศรษฐกิจที่ชัดเจนที่สุด เขาไม่ได้เกลียดประเทศตัวเอง แต่เขาไม่กล้าเสี่ยงอีกแล้ว คุณลองคิดภาพตามนะครับ เมื่อมีลูกค้าชาวไทยข้ามแดน พกเงินบาทมาเต็มกระเป๋า เข้าร้านทองในเสียมราฐ แล้วพูดว่า เอาเส้นนี้ครับ จ่ายเป็นเงินบาท เจ้าของร้านจะไม่ลังเล ไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลข ไม่ต้องกดดูค่าเงินจากแอป เขารับเงินบาทตรงๆ แล้วปิดกล่องทองทันที ไม่มีความสับสน ไม่มีความลังเล ไม่มีใครพูดถึงเรียว สงครามเงียบของค่าเงิน มันเกิดขึ้นแบบนี้แหละครับ ไม่มีเสียง ไม่มีธง ไม่มีใครชนะอย่างเปิดเผย แต่คนที่แพ้คือคนที่ถือเงินที่ไม่มีใครรับ และคนที่กำลังเงียบๆชนะ คือเงินบาทของไทย แต่นี่มันแค่จุดเริ่มต้นครับ คุณผู้ฟังเคยได้ยินคำว่า เงินคือความเชื่อไหมครับ ใช่เลยครับ เพราะถ้าไม่มีใครเชื่อว่าเงินนั้นมีค่า มันก็แค่กระดาษ คนกัมพูชาหลายคนในเสียมราฐ เริ่มเชื่อในเงินบาทมากกว่าเงินของตัวเอง ทั้งที่เงินบาทไม่ใช่ของประเทศเขา ทั้งที่เขาไม่เข้าใจกลไกของธนาคารกลางไทย และทั้งที่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอัตราดอกเบี้ยของไทยเท่าไหร่ แต่พวกเขาเลือกที่จะเชื่อ เพราะเงินบาทใช้งานได้จริง จับต้องได้ ไม่มีวันโดนปฏิเสธในร้านค้า และยังสามารถข้ามกลับมาฝั่งไทย เพื่อซื้อของ หรือแม้แต่รักษาตัวในโรงพยาบาลเอกชนได้ทันที นั่นแหละครับ มันไม่ใช่แค่เงิน แต่มันคือสะพานชีวิต สะพานที่คนกัมพูชาในเสียมราฐเลือกที่จะใช้ แทนที่จะจมอยู่กับค่าเงินที่อ่อนแรง และอนาคตที่ไม่มีใครรับประกัน แต่เรื่องนี้มันย้อนกลับมาถามใจคนไทยครับ ว่าเรารู้ตัวหรือยัง ว่าเงินบาทของเรากำลังกลายเป็นเครื่องมือที่ประเทศอื่นใช้เอาตัวรอด เรารู้ตัวไหมว่า เราไม่ได้แค่ผู้ค้า แต่เรากำลังเป็นแหล่งพลังงานทางเศรษฐกิจ ที่อีกประเทศหนึ่งกำลังดูดใช้ทุกวัน แล้วถ้าวันหนึ่ง ไทยออกมาตรการอะไรบางอย่าง ที่ทำให้เงินบาทข้ามแดนยากขึ้น คุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นในเสียมราฐ ร้านทองจะหยุดรับเงินบาท คนจะวิ่งกลับไปหาดอลลาร์ ตลาดจะวุ่นวาย คนจะถอนเงิน สินค้าในตลาดจะถูกกักตุน แล้วเชื่อไหมครับ ว่ามันอาจลุกลามไปถึงการจลาจลเล็กๆ ที่คุณนึกไม่ถึง เพียงเพราะเงินเขาไม่มั่นคง และเงินของเราหายไป นี่แหละครับ อานุภาพของการครอบงำทางเศรษฐกิจที่ไม่มีใครมองเห็นชัด เพราะมันเกิดในระดับรากหญ้า แต่ผลกระทบหนักกว่าระเบิดลูกไหน เงินบาทกลายเป็นเงาของเสถียรภาพ ที่คลุมเมืองเสียมราฐไว้ทั้งเมือง โดยที่รัฐบาลไทยยังไม่ต้องออกนโยบายอะไรเลย คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ทุกครั้งที่เงินบาทแข็ง พ่อค้าแม่ขายในเสียมราฐจะดีใจ เพราะของที่เขาซื้อมาเมื่อวาน สามารถขายวันนี้ด้วยกำไรที่มากขึ้น แต่ถ้าเงินบาทอ่อน ร้านเล็กๆ ในตลาดหลายร้าน จะต้องแอบขึ้นราคาสินค้าในวันรุ่งขึ้นทันที ไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลังการขึ้นราคานั้น ไม่ได้เกี่ยวกับต้นทุนสินค้า ไม่ได้เกี่ยวกับการขนส่ง แต่มาจากเรทเงินบาทที่ขยับไม่กี่สตางค์ คนเสียมราฐจึงไม่ได้มองเงินบาทเป็นแค่เงิน แต่เป็นเหมือนเครื่องวัดอนาคต วันนี้ดีไหม พรุ่งนี้จะรอดไหม มะรืนนี้ต้องหมุนเงินยังไง ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับเงินบาทล้วนๆ คุณผู้ฟังครับ อย่ามองเงินบาทแค่ในกระเป๋า มันคือพลังที่บางประเทศต้องพึ่ง มันคือเครื่องมือที่ควบคุมเศรษฐกิจอีกประเทศหนึ่งโดยที่เราไม่ต้องใช้กำลัง เรากำลังกลายเป็นผู้สร้างระบบ โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ แต่มันเกิดขึ้นจริง คำถามคือ เราจะทำอย่างไรต่อไป จะปกป้องความมั่นคงของเงินบาทไว้ให้ดี หรือจะปล่อยให้ประเทศอื่นล้มลง แล้วพลอยดึงเราตกตามไป ขอให้คุณฟังตอนต่อไปให้จบนะครับ เพราะนั่นคือจุดที่ทุกอย่างอาจหักมุม จนคุณไม่ทันตั้งตัว
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า มีบางครอบครัวในฝั่งกัมพูชา ที่ต้องยกเลิกการผ่อนรถทั้งคัน เพียงเพราะเงินบาทอ่อนลงไม่ถึง 1 บาท ฟังดูเกินจริงใช่ไหมครับ แต่ผมจะเล่าให้คุณฟังว่า แค่เงินบาทสะเทือนเพียงเล็กน้อย มันสามารถดึงให้ชีวิตทั้งครอบครัวพังลงได้ภายในไม่กี่วัน เราไม่ได้พูดถึงตลาดหุ้น เราไม่ได้พูดถึงนักลงทุน เรากำลังพูดถึงคนธรรมดาธรรมดาที่ค้าขายอยู่ชายแดน ผ่อนของใช้ หาเช้ากินค่ำและใช้เงินบาทในทุกวัน เหมือนเป็นเงินของตัวเอง คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับ สามีภรรยาชาวกัมพูชา เปิดร้านขายของเล็กๆ ใกล้ด่านปอยเปต รายรับทั้งหมดที่ได้มาเป็นเงินบาท แต่พวกเขากลับต้องผ่อนมอเตอร์ไซค์ ต้องจ่ายค่าเทอมลูก ต้องซื้อของในตลาด ด้วยเงินบาททั้งระบบ พอเงินบาทขยับ ราคาสินค้าก็ขยับ พอเงินบาทอ่อน การส่งของจากฝั่งไทยก็แพงขึ้น พอเงินบาทแข็ง ลูกค้าที่ถือเงินเรียวก็ลดลงทันที รายได้ลด ต้นทุนเพิ่ม หนี้ก็ยังเท่าเดิม และสิ่งที่หนักที่สุดคือ ไม่มีใครเข้าใจความเสี่ยงนี้เลย แม้แต่คนในประเทศเขาเอง ไม่มีนโยบายรับมือ ไม่มีแผนป้องกัน ไม่มีเครื่องมือที่จะกันแรงสั่นสะเทือนจากเงินบาทของไทยที่เขาพึ่งพาโดยสมบูรณ์ คุณผู้ฟังครับ นี่แหละคือคำว่า พึ่งพา แบบที่ไม่สามารถถอนตัวได้ คนกัมพูชาไม่ได้แค่ใช้เงินบาท แต่ชีวิตของเขาผูกติดกับเงินบาท จนถึงระดับที่ ถ้าเงินบาทหยุดไหลเข้าเมื่อไหร่ เศรษฐกิจระดับท้องถิ่นจะหยุดทันทีเหมือนตัดไฟทั้งเมือง แล้วรู้ไหมครับว่า บางครอบครัวในเสียมราฐ ยอมขายที่ดินของตัวเอง เพื่อเก็บเงินบาทไว้ใช้ในอนาคต เพราะพวกเขาไม่เชื่อว่ารัฐบาลจะสามารถควบคุมค่าเงินเรียลได้จริง มันคือความรู้สึกหมดศรัทธา ไม่ใช่ในระดับธนาคาร แต่ในระดับที่คนเดินตลาดยังพูดว่า เก็บเงินบาทไว้ดีกว่า มั่นใจกว่า คุณผู้ฟังครับ ถ้าพรุ่งนี้เงินบาทอ่อนแบบรุนแรง หรือไทยจำกัดการโอนเงินข้ามชายแดน หรือธนาคารพาณิชย์ไทยหยุดให้แลกเงินบาท คุณคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้น ร้านค้าจะปิด หนี้สินจะพุ่ง เด็กบางคนจะไม่ได้ไปโรงเรียน คนบางคนอาจต้องขายทรัพย์สิน เพื่อเอาเงินสดไปแลกเงินบาทให้พอจ่ายหนี้ บางคนอาจต้องเดินทางเข้ามาทำงานในฝั่งไทย เพียงเพราะหาเงินบาทในประเทศตัวเองไม่ได้แล้วน่า ความพังพินาศนี้ไม่ได้เกิดจากภัยธรรมชาติ ไม่ได้เกิดจากสงคราม แต่มาจากพลังของค่าเงินที่อีกประเทศหนึ่งควบคุมไม่ได้ แต่ดันใช้มันทั้งประเทศ แล้วคุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมรัฐบาลกัมพูชาไม่จัดการอะไรเลยคำตอบคือ พวกเขาไม่มีทางเลือก เพราะถ้าออกกฎห้ามใช้เงินบาท การค้าชายแดนจะหยุดทันที ร้านค้าในปอยเปตจะไม่สามารถซื้อของจากฝั่งไทยได้ ราคาสินค้าจะพุ่ง คนจะลุกฮือ และมันจะกลายเป็นวิกฤตทางการเมืองในทันที ถ้าจะพูดให้ถึงที่สุด รัฐบาลกัมพูชากลัวความเปลี่ยนแปลงของเงินบาท มากกว่ากลัวแรงกดดันจากประชาชนเสียอีก คุณผู้ฟังครับ นี่ไม่ใช่เรื่องของค่าเงินธรรมดา แต่นี่คือจุดที่ค่าเงินกลายเป็นเครื่องมือแห่งอำนาจ ประเทศไทยไม่ต้องประกาศยึดครอง แต่แค่เงินบาทยังหมุนอยู่ ก็เท่ากับเราได้ควบคุมเศรษฐกิจระดับท้องถิ่นของอีกประเทศหนึ่งไปแล้ว แล้วคำถามก็คือ คนไทยรู้หรือยังครับ ว่าเรามีพลังขนาดนี้ รู้หรือยังว่าการขยับของธนาคารกลางไทย สามารถทำให้ประเทศเพื่อนบ้านถึงขั้นโกลาหล รู้หรือยังว่าพวกเขากำลังอิงหลังอยู่กับค่าเงินของเรา ทั้งที่เราไม่เคยตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นเลย คุณผู้ฟังครับ ถ้าคุณคือคนหนึ่งที่เคยมองเงินบาทเป็นแค่สิ่งที่ใช้จ่ายในแต่ละวัน อยากให้คุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วหยุดคิดดูสักครู่ เงินบาทเปลี่ยนโลกของใครบางคน เงินบาทควบคุมการดำรงชีวิตของอีกประเทศ และเงินบาทคือความหวังของคนที่ไม่มีความหวัง เราควรปกป้องมัน ควรเข้าใจมัน และควรตระหนักว่าถ้าเราไม่ระวังให้ดี พลังนี้อาจย้อนกลับมาทำร้ายเราได้เช่นกัน เพราะถ้าวันหนึ่งประเทศไทยเองเริ่มอ่อนแรง เงินบาทเริ่มไร้เสถียรภาพ คนในบ้านเรายังไม่ทันตั้งตัว แต่คนกัมพูชาจะล้มลงก่อนแล้วแน่นอน คุณผู้ฟังครับ นี่คือสงครามเศรษฐกิจแบบใหม่ ที่ไม่มีเสียงปืน ไม่มีเลือด ไม่มีเส้นเขตแดน มีเพียงธนบัตรใบเล็กๆ ที่ทุกเช้าตื่นขึ้นมา คนกัมพูชาทั้งประเทศ ต้องภาวนาให้มันยังมั่นคงอยู่เหมือนเดิม